ครับอาจารย์อย่างที่
ก็อย่างที่คุณวิศักดิ์เกริ่นนะฮะ
<laughs> ยังไงฮะ
ก็หมายความว่าสวชุดนี้เนี่ยไม่เคยอภิปราย รัฐบาลมาก่อนเลยอ่ะนะ
อ่าฮะ
ซึ่งก็ชัดเจนนะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าสวชุดนี้มาพร้อมกับหลังจากที่ กลับคืน
คสช
มาสู่การใช้รัฐธรรมนูญใช่ไหม
อืม ครับใช่
อ่าแล้วก็มีบทเฉพาะกาลมันแสดงให้เห็นชัดว่าสวเนี่ยอยู่ข้างเดียวกับรัฐบาล
อืมอาจารย์แต่เขาให้เหตุผลแบบนี้เขาบอกว่าสามปีแรกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเจอโควิดไงเลยไม่รู้จะอภิปรายอะไรอันนี้คุณเสรีสุวรรณภานนท์ให้สัมภาษณ์นะอาจารย์สุขุม
ครับก็ก็ก็ทำไมไม่อภิปรายเรื่องโควิดล่ะครับ
อ้าว
ความว่าโควิดเป็นเรื่องเดือดร้อนของประชาชนมันก็มีเรื่องให้วิพากษ์วิจารณ์ได้
<laughs> อย่างนั้นเลย เออ ครับเขาบอกอย่างนี้อาจารย์เราต้องเชื่อเขาใช่ไหมหรือไม่เชื่อ
เออ มันนั้นตรงนั้นทำไมทำไมขอโทษเป่าปากล่ะ มันมันมันก็ชัดเจนนะก็พูดกันตรงๆอ่ะนะ
อืม
ว่าสวเนี่ยประกาศไม่ใช่รู้ตัวว่าอยู่เป็นฝ่ายเดียวกับรัฐบาล
ครับ อืม
อ่าแต่ไม่นึกว่ามันจะติดพันมาในความรู้สึกนี้นะ จนวันนี้เนี่ย
ครับ
รัฐบาลที่สวเคยอยู่ติดด้วยเนี่ย เขาก็ยอมต่อรองไปอยู่ร่วมกับฝ่ายที่ชนะเลือกตั้งอะนะ
อืม
แต่สวก็ยังบอกว่าผมยังผมยังอยู่กับฝ่ายเก่านะครับผมยังอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับชัดเจนอ่ะ
ฮะ ฮะ อืม อืม
นะนะแล้วคนก็ถามว่าเอ้า เนี่ย ก็จะหมดวาระกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ใช่
จะมาสำแดงอะไรขึ้นมาอีกล่ะ
เออ
คำตอบก็คือ สำแดงว่ากลุ่มของพวกฉันยังมีพลังอยู่
อืม คือหลายคนเขาคิดไงอาจารย์
นะไม่ไม่ไม่ ในทางการเมืองนี่นี่มองแบบการเมืองนะไม่ได้
เขาคิดว่า อืม
ลึกซึ้งอะไรหรอก
อ่า
สังเกตไหมครับ
เหมือน ยังไง
ว่า ในฝ่ายที่เป็นฝ่าย อนุรักษ์ ที่มากับอำนาจเก่าอะนะ
ครับ
ยังไม่หยุดความเคลื่อนไหวยังไม่หยุดความหวังเหมือนกันนะ
เขาหวังอะไรอาจารย์
เอ้าหวังจะกลับมาอีกกันดิ
อ้าวแต่กฎหมายบอกแล้วกลับมาไม่ได้นะเป็นสวในชุดพิเศษชุดนี้ไปแล้วเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่ฮะ หวังให้อำนาจเก่ากลับมาอีกที
ฮะ อ้าวจะมายังไงล่ะอาจารย์ตอนนี้เราเข้าสู่
ไม่ใช่ว่าหวังให้สวกลับสวกลับไม่ได้แต่ว่าไม่แน่อาจจะมีการแก้กฎหมายกฎหมายก็ได้
เออ อืม
ก็ดูกันไปเพราะยังมีเวลาอยู่อีกนะ แต่ที่แน่ๆนึกถึงคนที่อยากเป็นนายกจากฝ่ายเก่าบ้างไหม
อ่า <laughs> เอ๊ยยังเหลือใคร
อ่าอ่าก็ท่านท่าน
มีลุงป้อมเหรอ
ท่านเอ่อต้องยอมรับว่าตอนนั้นท่านบอกท่านจะลาออกจาก จากสมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหม
อืมครับ
อืมเพราะคงขี้เกียจไปนั่งสมาธิในที่ประชุมอ่ะ
<laughs>
ก็เลยอะไรครับเอ่อก็เลยจะลาออกเพื่อให้คนอื่นเป็นแทนและตัวเองก็จะ รักษาการเป็นหัวหน้าพรรคไว้ใช่ไหม
อืม
วันนี้ประกาศ
อืม
สู้นะ
ใช่
อ่าประกาศให้ให้เห็นว่า
ใช่
ผมว่าท่านยังตั้งความหวังนะ
อืมฮะฮะ
อ่าแล้วแล้วเป็นผมก็
อาจารย์
คือเราเราคิดไม่เหมือนกันนะนะ แต่วันนี้ตอนเนี้ยในสาย
ใช่
ลายคนรุ่นผมเนี่ยนะ
ฮะ
มีลายแปลกอยู่ลายนึงนะคุณ
ยังไงครับอาจารย์
เอา เขาลายโหนวาลินดิ
อ๋อ
เออที่ถูกกันนามว่าโหนกมตอ่ะ
โหนวารินเขาโหน คสชนู่นเหรอฮะอาจารย์ฮะใช่โหนคมชนู่น
คุณได้อ่านไหม
ฮะฮะ
อ่าเขากลัวเขาวนมาว่า อันนี้ สบายใจได้เพราะว่าโขนกมตบอกว่า ภายในปีนี้นี่แหละ
อือหือ
นะ ผู้เสียสละจะได้กลับมาเป็นนายก
อืม
ก็ยังตั้งความหวังกันอยู่อะคุณ
อาจารย์แต่ถ้าในมุม ให้ความหวังกันอยู่แต่ทีเนี้ยอาจารย์เราก็มุมมองว่าอ่าอย่างสวชุดเนี้ยจะหมดวาระกันก็คือสิบเอ็ดพฤษภาคมถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ
หมดสิบเอ็ดพฤษภาคมจะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกอาจจะรักษาการไปต่อไปจนกว่าที่จะมีสวชุดใหม่แต่ทีเนี้ย
เอาเอา คุณคุณก็เชื่อมั่นในกฎหมายเกินไป เอาผมถามคุณอีกถามตามคุณวีรศักดิ์นะ
อ่าครับ
อ่าแล้วถ้าเขามีการยึดอำนาจกันเนี่ยเขาจะตั้งสวเนี่ย คนเหล่านี้มีโอกาสเป็นไหม
โอ้โห อาจารย์แต่ถ้าเราจะกลับไปวังวนเดิม
คนคนเหล่านี้เนี่ยอยู่แนวหน้าเลยล่ะเพราะว่าสู้ดี
เหรอฮะอาจารย์เราจะกลับไปวังวนเดิมเหรออาจารย์
ผมไม่ได้กลับแต่มีคน
อ่า
แต่มีคนคิดว่ามันมันกลับได้
จริงเหรออาจารย์ในยุคสมัยนี้ การยอมรับมันจะมันจะไม่เหมือนในในในปีห้าเจ็ดที่ผ่านมานะอาจารย์
ไม่ทราบนะครับอย่าเราเราแต่เราเราก็พูดกันอย่างเนี้ยพอเขายึดอำนาจทีไรก็ได้แต่อ้าปาก
อืม ฮะ
พูดไม่ออก
อืม อาจารย์ทีนี้เราพูดถึง
ก็ถึงเวลาจริงแต่ว่าแม้กระทั่งในในชุดปัจจุบันนี้นะ
ครับ
คุณลองมองดูนะ ว่าความหวังเขายังมีอยู่ตัวอย่างเช่น ส่วนผสมของรัฐบาลเนี่ย
อืม
ในสายตาเรานี่ก็เพื่อไทยถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะเขาเป็นพรรคที่มีสสมากที่สุดใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย รัฐบาลเนี่ยเกิดจากส่วนผสมสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือฝ่ายที่ชนะเลือกตั้งอีกฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายอนุรักษ์ที่แพ้เลือกตั้ง
ใช่
ถามว่าถ้าในในในรัฐบาลเนี่ยประกอบขึ้นสองส่วนเนี่ย นะก็คือส่วนเสรีนี่ก็คือ เอ่อส่วนของ คุณ อะไรนะคุณเศรษฐา
ซึ่งอ่าเพื่อไทยกับเศรษฐาทวีสิน
คุณเศรษฐานี่เป็นหัวหน้าพรรคที่ได้ชนะอันดับสองนะ
ครับก้าวไกลมาอันดับหนึ่ง
อ่าก้าวไกลมาอันดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัดตั้งไม่ได้เพื่อไทยก็ตั้งถ้าเพื่อไทยตั้งไม่ได้เนี่ยมันต้องอันดับอะไรล่ะ
ครับ อันดับสามฮะภูมิใจไทยครับอาจารย์
อ่าถ้าเกิดเพื่อไทยมีอันเป็นไปเนี่ยมันต้องอันดับสามนะ
อ่าภูมิใจไทยคุณอนุทิน
นี่ถ้าว่ากันตามตามส่วนแต่ทีนี้ ถ้าเขาคิดอีกแบบล่ะ เมื่อฝ่ายนั้นหมดไปเนี่ย
ยังไง
ส่วนผสมรัฐบาลมีสองส่วนคืออนุรักษ์กับเสรี
อ่ากับ
อ่าฝ่ายอนุรักษ์นี่ใครหัวหน้า
อื
ใครตัวเหมาะสม
ม อ่าอ่า ตอนนี้อนุรักษ์นี่
ก็คงไม่ใช่คงไม่ใช่ คงไม่ใช่อะไรนะในทัศนะของพวกเขานะ
อ่า
คงไม่ใช่ภูมิใจไทยที่กำลังโดนมรสุมอยู่กัน
คุณศักดิ์สยามเนี่ยนะอ่าคุณอนุทินอืม
อ่าก็ไปสี่สิพรรคสี่สี่สิ
สี่เดียวคือพลเอกประวิตรไงครับ
อ่า แต่พลเอกประสิทธิ์ประวิตรบอกบอกกับพวกเราไหมว่าท่านพร้อมจะเป็น
<laughs> ใจบันดาลแรงอยู่อาจารย์น่าจะน่าจะพร้อมนะ
ก็นั่นไง เพราะนั้นตรงนี้เห็นนึกว่าแม้กระทั่งในสภาแบบนี้เขาไม่ตั้งความหวัง
อืม
ตราบใดยังไม่ผ่านพฤษภาเนี่ย
ครับ
โอ้ยตั้งสองสามเดือน นะ
อืม
เกิดเกิด
ใช่ใช่
เอ่อเกิดใครนะไปบุ่มบามทำเรื่องดิจิตอลขึ้นมา ให้มีอันเป็นไปแล้วก็
อ่าฮะ
โอกาสมาแล้ว
อืม
นี่คิดคิด
อาจารย์
เขาเรียกว่าคิดเอาแต่ได้ไง
ครับในมุมกลับกันนะอาจารย์ผมยังคิดว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเพื่อไทยเขาจะยอมเหรออาจารย์เพราะถ้าไม่มีเสียงเพื่อไทยเนี่ยมันก็จะหายไปเยอะนะ
ก็เขาไม่ยอมไงเขาบอกแล้ว ผิดจากเศรษฐาก็เพื่อไทยก็อุ้งอิงนะครับ
เออ อ่าใช่
อ่าเขาก็โชว์ตัวมาแล้วแสดงว่านี่เขาก็ออกข่าวมาในขณะที่ว่าเขาป้องกันตัวอยู่เขาเขาก็ยังยืนยันว่า
นะ
ถ้าหมดเศรษฐานี่เพื่อไทยก็ยังมีอุ้งอิงนะครับ
อืม
นะมันมันก็ปรากฏอย่างที่เห็นนะ พอคนจะเล่นเศรษฐาใช่ไหม
อ่า
ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ บอกให้เลยหัวหน้าพรรคเขารอคิวอยู่เหมือนกัน
อืม
ในขณะที่ทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย ของผมยังอยู่นะ
อ่า
มันก็เป็นการสู้กันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ อืมอาจารย์แล้วอย่างนี้เอาเอาถ้าเราดูแค่เฉพาะที่สวจากที่ปลายเนี่ย อาจารย์ว่ามันจะมีผลกระทบไหมเอาอย่างหนึ่งก่อนนะที่เขาบอกว่าประเด็นสำคัญที่หลายๆคนเขาบอกว่าน่าจะได้ฟังอะไรเยอะพอสมควรจากสวในกลุ่มกลุ่มนี้เพราะมีเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองคือเขาห่วงเรื่องของเอ๊ะประเด็น ต่างๆอย่างตอนอภิปรายงบประมาณเนี่ยก้าวไกลยังออกมาบอกว่าปกติเนี่ยจะมีองครักษ์พิทักษ์นายกแต่ไม่มีเนี่ยอภิปรายงบประมาณแต่เป็นองครักษ์พิทักษ์นายทักษิณ
ครับ ครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีการพูดถึงเรื่องชั้นสิบสี่ที่โรงพยาบาลตำรวจพอมาในเรื่องของสวจะอภิปรายเนี่ยเนื้อหาส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับโอเคมีเรื่องของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทอันนี้เขาพูดแน่ๆและประเด็นที่สองเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายวันนี้คุณเสรีบอกเลยอาจารย์บอกว่าไม่ได้เป็นเฉพาะตัวบุคคลนะแต่จะพูดถึงในภาพรวมการบังคับใช้กฎหมายที่มันเท่าเทียมกันหรือเปล่าอาจารย์ว่าประเด็นนี้น่าสนใจขนาดไหนฮะ
ครับ เขาว่าพวกคุณนั่นแหละ แต่ถ้าคุณจะขึ้นมาพูดแหละคุณก็ว่าพวกคุณเองอะ
ยังไงอาจารย์
เมื่อตอนเขาแปลกฎหมายให้เข้าทางพวกคุณทำไมพวกคุณชอบอ่ะ ไม่ว่าพิปรายล่ะ
อืม อืมครับ
ไม่รู้ละในฐานะของคนวิเคราะห์วิจารณ์การเมืองพวกคุณนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้คนเขาเขางงกับกฎหมายเนี่ย
อืม ครับ
ก็อยากจะเห็นอยากจะฟังเหมือนกันว่าคุณจะต่อว่าพวกคุณด้วยกันลงคอเหรอเอา เพราะถ้าเรื่องกฎหมายนี่มันมันไม่ใช่ความผิดขอโทษเพื่อไทยนี่ไปบอกเขาครอบกฎหมายนี่ไม่ได้เลย
อืม อ่ะ งั้นเราจะได้เห็นอะไรอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้ถ้า
มันก็พวกพวกเดียวกันน่ะ กับพวกอนุรักษ์อ่ะ
ถ้าอาจารย์บอกว่าในเมื่อเป็นอืมถ้าอาจารย์บอกว่าเป็นพวกเดียวกันแบบนี้อาจารย์ว่าเราจะได้เห็นอะไรจากอภิปรายอ่ะสองวันที่เขาขอไว้เนี่ย
ก็ก็ก็
เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจารย์
คุณถ้าคุณฟังคุณก็รู้ว่าเสรียังอยู่นะ
อ๋อ
อ่า
ฮะ
สมชายยังอยู่นะ
อืม
ยังไม่ถอยนะเว้ย
อื
ถึงแม้จุด จุดจุดจุดของ
ม
ชีวิตอยู่ที่พฤษภาเนี่ยแต่เขายังไม่ถอยนะ
ครับ
อืม
ยังหาที่ landing เหรออาจารย์ หรือหาที่ไปใหม่
ไม่ไม่ใช่หาที่ landing ฮะหาที่ standing
<laughs> หาที่ยืนใหม่หาอาจารย์
หาที่ standing อ่า
เออ โอ้อย่างนี้เราจะได้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วแล้วคุณช่วยเดี๋ยว คุยกันเสร็จคุณลองไปอ่านของโหนวาลินเนี่ย
อืมอืม อ่า
เพิ่งออกมาล่าสุดเพื่อนเพื่อนผมเพิ่งดีใจส่งเวียนกันอยู่เนี่ยความหวังเกิดแล้ววีรบุรุษขี่ม้าขาวมาอีกแล้ว
ครับ อืมอันนี้ไม่ใช่นารีนะอาจารย์
ไม่ใช่แม้แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
เออนี่ไงเขาบอกว่าจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองหรือไม่หากมีการเปลี่ยนแปลงบอกว่าความวุ่นวายไม่เกิดขึ้นนะมันจะมาตามเวลา อ่าก็บอกอย่างนี้นะอาจารย์เนี่ยผมเปิดดูเลยเนี่ยอาจารย์เอามาประกอบไปเธอเลยว่าเนี่ยเขาจะว่าเป็นผู้นำที่จะมาประคับประคองบ้านเมืองผู้นำใหม่
อันอ่า เออ เห็นไหม
อ่าถามว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายบอกผู้ชายแน่นอนเลยอาจารย์
นี่ ลักษณะนี้ต้องขี่ม้าขาวชัดๆอ่ะ
ฮะ
อ่าใช่ไหมคุณวีรศักดิ์อ่านแล้วคิดเหมือนผมไหม
อืม
พวกนี้จะพายเรือมาได้ไงอ่ะ
อ่า
ต้องขี่ม้าขาว
เหรออาจารย์
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมพูดให้ฟังว่ากลุ่มเขายังคิดวนเวียนอยู่ในสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
หาที่ standing อ่ะ
ไม่ได้ landing นะ standing อ่ะหาที่ยืนใช่ไหมอาจารย์อ่า
อ่า อืมอย่างนั้น
อาจารย์ถ้าถ้าถ้าพูดในมุมแบบนี้แล้วมันจะกลับไปแบบเดิมอีกอะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่มันไม่กลับหรอกผม
อืม
ผมมีความเชื่อไม่กลับแต่คุณไปคุยกับพวกเขาเขาจะคิดว่ากลับแน่
อืม
ๆอืม
มันก็มีสิทธินะอาจารย์เพราะว่าบางทีเขาอาจจะอยู่ในตรงเนี้ยมาหลายปีตั้งแต่เป็นสนชถูกไหมอาจารย์ตั้งแต่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วมาเป็นสวต่ออีก
ใช่ใช่ ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ร่วมๆสิบปีได้มั้งอาจารย์ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปีหกเจ็ดนี่ไง
เออมันไม่มันไม่อยากจากไปง่ายๆอ่ะดู
ฮะ
เพราะถ้ามีช่องทางใดที่ทำให้เขายังอยู่ได้ก็เขาก็ไปช่องนั้นนะ
อืม
อืมแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นถูกไหม
อาจารย์ ฮะฮะอ่ะแล้วอย่างไป
อ่าเราก็มองดูการเมืองแบบคนมีความหวังอ่ะ บ้านเมืองต้องเปลี่ยนไป
จาก
ประชาธิปไตยต้องเติบโตเราก็คิดแบบเนี้ยแต่มันก็โตไม่ได้ที
อืม ฮะ อืมอ้าวอาจารย์แล้วอย่างวันนี้มี อ่าอาจารย์ชูศักดิ์ออกมาบอกเนี่ยอาจารย์แก้รัฐธรรมนูญจะพ่วงสองห้าหกไปด้วยเรื่องของการทำประชามติแล้วอย่างนี้มันคือยังไงอาจารย์ตรงเนี้ยถ้าอาจารย์มองในมุมแบบเนี้ยน่าจะมี
ผมก็งงๆอยู่นะ รู้สึกเขาเขาขัดแย้งกันในแง่ว่าจะต้องมีประชามติกี่ครั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าผมยัง ผมไม่ค่อย ไม่ได้ไม่ได้ติดตามละเอียดแต่แต่ดูแล้วรู้สึกว่าไอ้หนทางที่บอกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นหนทางที่ที่ที่อะไรอ่ะไม่ตรงเป้าอ่ะ ไอ้เป้าที่คนคิดที่คนเขาหวังอ่ะนะหรือว่าคนที่รู้จักผมหวังคนที่เอ่อ
อือ ครับ
คุยก็บอกว่าเราหวังเห็น การร่างรัฐธรรมนูญโดยสสล
ครับ
อ่าแต่ว่าอ่าไอ้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ช่องทางแก้มันไม่ได้เปิดด้วยให้ตั้งสสลก็จะไปแก้บทบัญญัติให้เป็นให้มีสสลได้อะนะ
อืม
ในเพราะนั้นอันนี้เนี่ย
ฮะ
ผมก็ มองว่าสิ่งที่ จะแก้โดยหนทางที่รัฐบาลกำลังโทษที่ขณะที่ รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยที่ตั้งอาจารย์ชูศักดิ์เป็นประธานเนี่ย ผมว่าหนทางนี้ไม่ใช่หรอ
อ้าว
เราไปยอมไม่ไม่ปกครองโดยศาลรัฐธรรมนูญซะแล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนดำริใช่ไหม
ฮะ
ในกรณีที่จะ
ฮะ
อะไรนี่ต้องควรถาม เอ่ออะไรอำนาจสถาปนาซะก่อน
สาร ครับ
อืม ก็ก็รอดูกันไปว่าว่า
อืม
ตกลง ไอ้เรื่องขอประชามติเนี่ย มันมันจะต้องทำกี่ครั้งอะไรก่อนกัน
อืมอืมแล้วสสรจะมาจากไหน <laughs> ยังไม่ได้คุยเหมือนกันนะอาจารย์ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเลือกหรือว่าสัดส่วนหรือจะ
มันจะมีหรือเปล่าตอนนั้นนะเพราะบางคนก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยอะไรนะ มันมันสู้ทำแบบแก้เป็นมาตราไม่ได้
อืมอืมฮะ
พอดูถึงทั้งฉบับนี่ก็เริ่มต้นก็คือถามก่อนถ้าทั้งฉบับนี่หมายถึงร้อยสิบสองด้วยใช่ไหม
อ้าวเขาบอกจะเว้นมาตราหนึ่งมาตราสองนี่
อ่าร้อยสิบสองไม่เอา ถ้าไม่เอามันก็ไม่ทั้งฉบับ
อืม อืมใช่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 
อุปสรรคยังเยอะคุณ ก็คนชอบอยู่ที่เดิม
อาจารย์
คนที่ที่มีอำนาจเนี่ยนะ
อ่ะ
ไอ้อย่างเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม
ก็ตอนนี้ยังเป็นความความฝันอยู่
ความฝันแสดงว่า
อืม
จากนี้เราก็ยังจะไม่เห็นอะไรใช่ไหมอาจารย์ก็ยังคงจะเป็นแบบนี้ระหว่าง
ก็ก็
สอง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังดีอย่างน้อยสุดนะ
สองสองกลุ่มอำนาจ
ให้ถึงพฤษภาสภาชุดเก่าสวเขาเปลี่ยน
อืมฮะอาจารย์ เออ
เผื่อเผื่อเผื่อจะได้ เอ่ออะไรสภาที่มีหัวก้าวหน้ามากขึ้นอ่ะ
เป็นอะไรสวส้มเหรออาจารย์
อ่าสวส้มอะไรทำนองนี้ เพราะเขาก็ชักชักชักกลัวเหมือนกันนะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นการเลือกในกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่เลือกสายอาชีพ
อ่า
อืม
ครับ
อืมอาจารย์ถ้าเกิดอาสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆสวชุดนี้หมดอำนาจแล้วยังไม่มีอะไรอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะคนมีความหวังจะขี่ม้าขาวมาแล้วเปลี่ยนเป็นสวชุดใหม่เนี่ยซึ่งสวเขาจะมีส่วนสำคัญมากๆอาจารย์ในเรื่องขององค์กรอิสระในเรื่องของกลุ่มอะไรต่าง
ไม่ผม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 เห็นกับ ผมเห็นใกล้ๆคุณ วีระศักดิ์แล้วว่าไอ้นั่นเป็นความคิดที่เป็นไปได้ยาก
ๆยังไงฮะ ยังไงอาจารย์
หมายความว่าที่จะต้องมีอัศวินม้าขาวมาเนี่ย
อืม
นะมันมันไม่เข้ากับนั่นแต่ว่าทางฝ่ายอีกฝ่ายเขาคิดว่ามันเป็นไปได้ผมผมผมแต่ผมมองดูว่ายาก
ฮะ อืม แล้วกลุ่มไลน์ของอาจารย์เขาว่าไงกันบ้างล่ะถึงว่าคนนี้ไลน์โดดมาอยู่คนเดียวอาจารย์
คุณละคุณหลายพวกผมนี่ไม่เอารัฐบาลเลือกตั้งอยู่แล้ว
ยังไงนะ
ไม่เอารัฐบาลเลือกตั้งอยู่แล้ว
กลุ่มไลน์อาจารย์เหรอ
เออคุณคุณคนกลุ่มผมนี่กลัวความเปลี่ยนแปลงที่สุด
อ้าวแต่อาจารย์ไม่เห็นกลัว
ก็ ผมสอนการเมืองมาผมดูการเมืองมาเนี่ย ระบอบของพวกเขานั้นไม่ได้ทำให้บ้านเมืองมันจะมันทำให้บ้านเมืองสงบ แต่สงบแบบชนิดที่ว่า
อืม
เอ่ออะไรล่ะ ชีวิตมันมันมันไม่มีไอ้ไอ้ความหวังอะไรเนี่ย
ครับ อาจารย์เลยอยากจะเห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างใช่ไหมฮะ
มันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันไงอย่างผมเองเนี่ย นะแต่ยังก็ต้องพยายามใช้โทรศัพท์ให้เป็นน่ะ
อ๋อใช่ใช่
รุ่นผมนี่บางคนตอนนี้โทรศัพท์ดังยังตกใจเลย
โอ้อาจารย์แต่รุ่นอาจารย์นี่ความรู้ความสามารถกันทุกคนเลยนะในวัยประมาณนี้ผ่านงานต่างๆมาเยอะนะอาจารย์
อย่าว่าเลยว่าผมเอง เวลาต้องพูดแบบไอ้เตเทโรคออะไรพวกเนี้ย ต้องให้ลูกอยู่ด้วยเพื่อความอุ่นใจ
อ่า อ่ะอาจารย์พอมาถึงขนาดนี้สรุปแล้วกันอาจารย์ในมุมของอาจารย์สิ่งที่เราจะเจอ
ผมว่าการอภิปรายของรัฐ
ที่สว อืม
ของฝ่าย
สว
ของไม่มีผลอันใดที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
โอ้แล้วข้อมูลอาจารย์ถ้าเกิดก็ออกมาจะต้องมีองครักษ์พิทักษ์ เฉพาะไหมโดยเฉพาะเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ก็ออกมานี่ คือว่าไปเนี่ย คุณเขาว่าเรื่องระบบกฎหมายเขาว่าพวกเขา
เออ
กล้าเหรอ
อื
อย่างเรื่องคนชั้นสิบสี่เนี่ย
ม
ใครเป็นผู้รับสนองราชองค์การล่ะ
อ่า อืม ใช่ ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจดิจิทัลวอลเล็ตล่ะอาจารย์
อ่าอันเนี้ยก็อาจจะพูดแต่ว่ามันเรื่องมันไม่เกิดเนี่ย
ใช่ อืม งั้นสองวันที่เขาขอไป
ว่าดักหน้า
อ่า
ว่าผมไม่รู้จะหาเรื่องไหนละ อ่าเพราะจริงๆต้องถ้าอภิปรายต้องอภิปรายเรื่องที่ผ่านเป็นมาสิ
อ
ผิดพลาดแล้วห้าเดือนนี้สี่เดือนนี้ที่อยู่น่ะ
ืม อ่า
อืม
อืมสี่เดือนนี้ที่อยู่มีอะไรแล้วก็บอกเรื่องเรื่องปากท้องอาจารย์
อ่ามีอะไรแค่นี้อยู่มาสี่ปีสี่ปีเออสี่เดือนนี่
อ่า
โอ้ตายบ้านเมืองตดต่อยตัวเลขนั้นตดต่อยขนาดนั้นขนาดนี้จะเหลือรอฟังตรงนั้น ว่าแต่ก็ไปพูดเรื่องกฎหมายไม่นั่นมาเนี่ย ว่าพวกเดียวกัน
อืมอืมอืมเราต้องรอนะอาจารย์ถึงเวลาเนี่ย
ครับครับ
จะเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาไล่ว่าแต่ละรายชื่อที่ลงมาเก้าสิบแปดรายชื่อเนี่ยนะครับที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคุณแคนสาริกาจะมาขยายประเด็นตรงนี้ต่อตอนนี้ต้องขอบคุณมากครับอาจารย์สุขุมครับครับผมครับสวัสดีครับท่านรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ